ยกมาทำให้ดูข้าวญี่ปุ่น2กระป๋องเอาสวดๆยังไง เมื่อกี้มันอันนี้กระป๋องที่2นะ ให้มันครั้งแรกทำน่ะเราก็ไปล้างแล้วก็ไปหุงปกตินี่แหละหุงใส่หม้อข้าวนี่นะ เดี๋ยวแม่โชคจะทำให้ดูทุกขั้นตอนนะโอเคเราต้องการความรวดเร็วกระชับคลิปอะค่ะต้องคือบ้านเขา แม่โชคก็ไป สมมติว่าหุงเสร็จแล้วเนาะเราก็หุงข้าวปกตินี่แหละค่ะ โอเค ล้างข้าวเสร็จแล้วยกตัวอย่าง ล้างข้าวเสร็จแล้วเราก็มาเททิ้งลงนี่ให้มันปกตินะ เททิ้งเราก็หุงข้าวปกตินี่แหละค่ะ มันเป็นยาวมันเป็นยาว ยังไปยังมาอย่างยาว โอเคเดี๋ยวให้มาดูใกล้ๆแต่ว่าจะไม่นั่นเนาะ เราก็หุงข้าวปกติแล้วก็ดูไม่ต้องมันเปียกมากใช่ไหมขั้นตอนไปนะเดี๋ยวทำใหม่ให้ดู โอ้ยเนาะมันมีขวดน้ำอันนี้แหละลงไปแล้วก็น้ำตาล2ช้อน ชาแล้วก็เกลือนิดนึง คิดไปเองหรือเปล่า โอเคเราลองเนาะ มันก็ไม่เคยเนาะ <laughs> ไม่เคยไงก็เลยบอกว่าโอ๊ย ทำแซ่บทุกมือว่าอะไร ทีนี้เราก็เอามาอุ่นก่อน ทำให้มันร้อน ทำให้ร้อนแล้วข้าวตักมาน่ะเราก็จะได้เอามา ประมาณนั้นละ งา อันนี้งานะ อันนี้งาค่ะคั่วธรรมดาไม่ต้องใส่น้ำมันแค่เดียว รอบนึง ใส่น้ำตาลลงไปอีกนะ เพราะว่ามันแล้วมันเปรี้ยวโคตรเลย นี่ละค่ะโอเคได้แล้ว ใส่เกลืออีกหน่อย ใส่เกลือนิดนึงคน ขัดขวางเลย เนาะก็จะใส่แค่2อันก็พอ ข้าวสุก ข้าวกำลังสุกกำลังเดือดแล้วก็ปลาพอไหมพอเนาะ3 สิ้น ปลา ช่วงก็จะอบแค่นี้แหละ แล้วก็ใส่น้ำมันสักนิดนึง แค่นี้แหละใส่หน่อยๆ อันนี้ข้าวมันสุกแล้วมันดีนะคะ จะใส่แค่2เหรอมาดูข้าวก็ไม่เยอะนะ สงสัยไม่โชคละ น่าจะหุงข้าว ใส่แค่ แล้วต้องสีปู นี่ปู ต้องสีปู สี อันนี้มันง่ายเนาะ ข้าว มันดูวุ่นวายแท้ ข้าวมันน้อย ข้าวอยู่ แล้วเราก็เอานี่มาผสมใช่ไหม ไม่เคยเอานี่มาผสมกับข้าวนี่นะ หลายพวด ใช่เหรอ ว่าเข้ากับสิบพอ แล้วก็ที่กินก็หุงรสดีเมื่อกี้ไม่หุง ผสมกันไป โอ้ มันก็จะได้สองอัน ต้องใส่เยอะขนาดไหนนะ เป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ ไม่ชอบทำเยอะเกิน เราไม่เคยทำเลย ข้าวมันน้อยตัวนี้ แล้วมันจะเป็นไหม ชิมก่อนได้บอก ชิมดูดิว่ามันเป็นยังไง มันก็เสียบ ทีนี้เราก็ต้องหุงข้าวเพิ่มมันเหลืออยู่หนึ่งกระทงทั้งหมด ก็ต้องใส่เปียกขนาดไหน เลยนะ เอาผิดเป็นครูก็แล้วกันเพราะว่าข้าวมันเกือบไม่พอได้ครั้งเดียวเลยข้าว อันนี้ เห็น ทีนี้ ก็เน้นให้มันอยู่ตรงนี้ก่อน แซ่บอยู่ แต่น้ำตาลมันไม่หวานมัน ไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะ โอ้ my god ลืมลงไปเลย สบายปะ ลืมลงไปหมด ข้าวหมูนี่แหละ กำลังหุงข้าวเพิ่มอยู่ทำสองอันก็แล้วกัน ทีนี้เราก็โอ้ย ปลานี่ดีเนี่ยมันไม่ต้องมีก้าง โอเค เราก็จะจิกๆผสมเข้าหากันเลยเอา อันนี้เนยลงไป ใส่หมดเลยจ้ะ ใส่ขนาดไหน แล้วแต่เราปรุงตามรสชาติเราชอบก็แล้วกันอันนี้มันเผ็ดไหมไม่เคยกินอันนี้เลยเปิดซื้อมาใหม่เลย เปิดยังไงวะแบบนี้ เปิดบ่เป็นอีก เปิดยังไงโอ้ยเปิดยังไง โอ้ย โอ้ยไหน โอ้ยยังไม่ได้เปิดฝา ไม่เคยกินในห้อนี้ โอ้ใส่เผ็ดไม่ได้นะ มันเผ็ด นึกว่ามันไม่เผ็ด ใส่สักนิดนึงพอ มันเผ็ดพอเลยกินไม่ได้มันออกเผ็ดเผ็ด แต่ถ้าเราจะอร่อย ใส่หน่อยมันเนี่ยแค่นี้ตัวน้อยขอใส่ อย่างอีกดีกว่า เฮ้ย ปรุงตามเจ้าของชอบเนี่ยเอา ทุกคนก็หากันก็ได้อยู่ โอ้อันนั้นจะใส่เยอะไม่ได้มันเผ็ดนิดนึงอะค่ะ เพื่อนจะกินน้ำก็ได้นะเพื่อนบอกอยู่ว่าอันนี้มันเผ็ดไม่โชคก็ไม่เคยซื้อยี่ห้อนี้ ซื้อแต่พริกบ้านเรานะคะ โอ้แค่นี้เอง ปิดแล้วนะนึกว่าไม่ได้ปิดนะ ก็ให้มันเข้ากัน โอ้เสียแซ่บอยู่บนคาเนี่ย มีอะไรที่ขาดเหลือไม่ได้ใส่ไหมเนี่ย <laughs> มันบ่แม่นอาหารบ้านเขาเด้อ มันก็แซ่บอีกแล้ว ปรุงตามใจเขาในตัว <laughs> ใส่ได้นิดหน่อยก็ให้กินได้หรอ บ่ไปก็ ใส่อีกก็น้อยไหมเนี่ย มันแซ่บนัวเลยเนี่ย บ่แพงเครื่องนะแม่ <laughs> ถ้าแพงเครื่องมันก็จะไม่อร่อยไหมคิดว่า กินได้แน่นอนเนี่ยดูมันเป็นรสชาติที่เหมือนเพื่อนทำเลยแม่โชคก็ซื้ออันที่ห่อมาเป็นแบบ100 กว่าเลยนะใช่ไม่100 กว่าดูเผ็ดไหม เนี่ยเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะแบบมาทำให้ดูนะ คนประหลาดเลย ชูชีก็มาทำ เครื่องจัดเต็มมันอร่อยอย่างเงี้ย เพิ่มอีกนิดมันจะได้เผ็ดๆสักหน่อย <laughs> เรารสจัดจ้านแล้วเราคนไทยนะ แต่เราก็เผื่อฝรั่งบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยกินได้อยู่มันไม่ได้เผ็ดค่ะ เดี๋ยวก่อน ซิมหน่อยหน่อย ได้อยู่ค่ะ ผ่านสุก อันนี้ข้าวหมูอันนี้จะแบบใส่น้ำเยอะหน่อยครั้งที่สอง เพราะว่า เนื้อมันเยอะนะคะก็เลย อันนี้ข้าวสุกดีดี อันนั้นสุกพอดีอันนี้สุกจนนิ่ม โอเค มันก็จะมีความแตกต่างเราก็ทำ Oh my god.
โอเคเราผสมแล้วเราก็ทำเหมือนเมื่อกี้ เดี๋ยวจะมาราดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะนี่จะไปกินที่ทำงาน โอเคไม่ได้อยู่ มันเสียบ ให้มันรสจัดจ้านนิดนึงนะแม่ แต่มันอาจจะดูเผ็ดเนาะ เพิ่ม3 รอบแล้วเข้มข้นขนาด ลงแล้วลงอีก ก็จะลงนี่แหละเอาละ นี่เราจะทำอะไรต่อ อันนี้ลืมว่าเขาทำอะไรเมื่อไปดูมาแล้วเดี๋ยวมันจะทำผิดขั้นตอน ถ้าเราเป็นรสชาติแบบนี้เพื่อนเรามันจะมีรสชาติมากกว่าเราสามารถใช้แบบธรรมดาได้แบบที่ห่อกินเอามาโรยก็ได้แต่เพื่อนบอกว่านี่มันจะรสชาติอันนี้ก็เพื่อนให้มานะเนาะ ไปกินของเขาแล้วมันอร่อยก็แบบว่าอยากทำเป็นบ้างเผื่อทำให้ผัวหรือทำให้ เพื่อนกินอะไรแบบนี้ถ้าเราทำได้ดีนะคะพูดง่ายๆ เขาต้องใส่เยอะขนาดไหนเนี่ย ทรงสีเสียบมึงครับล่ะ อ๋อเราต้องใส่ เราก็จะใส่ ต่อไปเลยค่ะ เขาก็จะเอาอันนี้ลงไปเลยนะใช่ไหม ไม่ต้องใส่ค่ะ ต้องเฉลี่ยกันโทษทีนะ โอ้แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง อันนี้เอานั่นมา ได้อยู่หรอกได้บุละ อันนี้มันจะเยอะกว่าเดี๋ยวก่อน ต้องเฉลี่ย เนี่ย ไม่ผิดอันนี้ไม่ต้องกวน พอไหมเนี่ย พอ ตอนแรกเพื่อนบอกว่าใช้เนื้อปลาแค่2พอ Thairat พะนะ แต่แม่โชคคิดว่าแม่โชคก็กะเอาน่ะ ถ้าแม่โชคเห็นแบบว่าเขาทำทันทีเห็นในวิดีโอมันก็บังคับเท่ากับยืนดูเขาทำไม่เคยได้เห็นแบบนั้น แต่ว่าทำได้ดีรสชาติเหมือนเพื่อนทำเลย แต่ของเขาอาจจะไม่รส จัดจ้านแบบเผ็ดมันไม่ชอบใส่ อันนี้เยอะหรือเปล่า กลัวเพื่อนเผ็ด นี่แซ่บแซ่บพี่น้องแล้วที่งาเขาใส่ตัวไหนน้องมัน <laughs> ป่าพอบอกแค่เด็ก มันบอก ป่านนั้นบอกให้เขาใส่แค่สอง นี่ปาร์ตี้อะไรเนี่ยทำแบบนี่ง่ายๆเนาะ แล้วแต่คนชอบกินแต่ว่าชอบกินนะเด็กๆก็ชอบ เพื่อนเขาทำปาร์ตี้เขาก็ชานมานี่นะ ทำคอมฟูมาชูอะไรแบบนี้นะก็ได้ไง จริงนะ ทำง่ายด้วยเลย <laughs> ทำง่ายกันงมอยู่กันโดน เราก็ดูในคลิปด้วยไงมันถึงช้านี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาโรย โอ้ my god ทีนี้เอาไปอบนะอบนานเท่าไหร่นอกบัดเนี่ย20 นาที เพื่อนบอกต้องไปอบก่อน แล้วเขาโรยอันนี้ก่อนอบคือแต่กินก่อนโรยโอ้ยมันก็ยากไง ฉันทำถูกไหมเนี่ยคิดในใจ ว่ามันถูกนะ โอ้ย ซากไม่เคยเห็นได้ค่ะได้ ทีนี้งาเขาจะโรยตอนไหนมาทีนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูอีกรอบนี่ได้แล้วค่ะเดี๋ยวไปอบ แล้วเขาก็สิแบบ เขาทำตัวไหนอะ โอ้ my god <laughs> ไม่รู้ โอ้ my god นี่ค่ะก็จะไปอบในตู้เนาะ เขาต้องใส่อะไรนะคะคิดว่า ถ้าจะใส่เผ็ดเกินไปมันจะไม่ได้ไง โอ้ยเนาะ โอ้มันเป็นซูชิเนี่ย เอาเข้าไปอบ เห็นไหม อบประมาณ25 นาที ลองดูก่อนเพื่อนบอกว่า20หรือ25จำไม่ได้ เมื่อกี้ก็ดื่ม เข้าได้ไหมได้พอดีนะสองอัน เลิศ รอดูนะวันนี้จะมาชิมให้ดู ทำได้ทำได้ทำได้เธอตลอดมา และมีฉันและเธอตลอดไป น่าจะสำเร็จอยู่นะดูก่อน เจออีกนานแสนนานได้ไหมโอ้ย ดูตก โอ้ my god ไม่เห็น จะเห็นยังไง ประมาณท่อน เออได้อยู่ เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะมาโรยงาตรงนี้แหละ คิดว่าน่าจะตรงนี้แล้วจะดีที่สุด ฮะตัวที่สุด จะมาโรย มาดูใกล้เลยค่ะเสร็จแล้วตอนนี้เสร็จแล้ว
มันเสร็จแล้ว
เราจะทำ ไม่ชอบจะโรยงาคิดว่าโรยตอนไหนดี งา โอ้ my god ทำไม่บอก ถ้าโรยตอนแบบว่ามันก็จะแบบว่าไม่นั่นเนาะ เอางี้เลยเนาะไม่ชอบก็เดี๋ยวให้เพื่อนโรยเอาเองพรุ่งนี้ แต่ว่าจะโรยของแฟนก่อน เขาโรยตอนไหนนะ ไก่ ไม่ได้ ร้อนมาก แต่โรยงาให้เบิ่ง ที่จริงเอาอันนั้นมาหอมมาโรยได้นะ แต่กลัวบอกว่าเดี๋ยวไปหั่นหอมก่อนดีกว่า ว่าใหม่เกิดได้นะแค่นี้แหละ ดูวุ่นวายสายสมอนี่ แต่ว่าจะ เดี๋ยวก่อนให้ไม่ชอบทำนี่ก่อนจะห่อนี่ ไม่ได้โชว์ ตามมานี่นะ แต่อยากกินอะไรที่เผ็ดเผ็ด นิดนึงแล้วก็จะห่อทำอันนี้ห่อให้ดู แล้วกัน เดี๋ยวก่อน จะห่อนี่ให้ดูเป็นพิธีหนึ่งอัน ว่าเขากินแบบไหน นี่ซื้อมาซองใหญ่นะน่าจะ100 กว่า ถ้าดูไม่ผิดนะ แต่นี่แม่ชูจะเอาไปกินกับเพื่อนพรุ่งนี้ ก็ยังจะไม่โรย โรยนี่ก่อนเนาะเดี๋ยว โอ้ยโรยหลายอย่าง โรยอันนี้จะกินกับผัว โอ้กินกับผัว ก็โรยได้แหละเอาโรยก็ได้ ให้มันสวยงาม เพราะเป็นพิธีเพราะมันมีสีเขียวไม่มีแต่สีแบบว่า จะเชื่อใช่ไหมล่ะ โอเค ทีนี้เราก็จะ ยกตัวอย่างทำชิ้นหนึ่งให้ดูก่อนนะมันมีหลายชิ้นอยู่ พี่โชคก็จะ อยากห่อให้ดู ปิดไว้มันจะไม่กรอบมันจะไม่อร่อยโอเค หรือว่าเราจะห่อยาวก็ได้นะแล้วแต่เราแหละ แต่นี่จะทำให้ เรากินแค่ไหนเราก็ห่อแค่นั้นโอเคไหม ทีนี้ ดูวุ่นวาย อยากจะชิมให้ดูนี่แหละ มันก็ดูแบบ อุ้ยมันปลาถ้าเราไม่อยากกินข้าวเยอะเราก็ใส่ปลาเยอะๆเลยนะ อร่อยมาก เนี่ยเมนูนี้แนะนำเลย เขาเรียก Sushi bake ไหม ถ้าภาษาไทยมีไหม เขาเรียกอะไร เนี่ยเห็นไหม แล้วก็หอม อยากให้ชิมให้ดูไหม ครั้งแรกต้องใส่เผ็ดหรอก ขวดนี้เยอะหน่อยขวดที่เป็นเผ็ดๆนะ เยอะอีกนิดนึงเดี๋ยวกัน เขาก็ห่อถ้าเราอยากใส่แตงก็ได้หรือใส่อะโวคาโด ก็แล้วแต่เราถ้าอยากกินอย่างนี้ก็ได้ไม่รู้จะทำให้ดูเฉยๆว่าจะกินอย่างนี้ ไปชิมให้ดู ในจานไม่โชคนะ กินกับตำบักแตงเลยพี่น้องเลย จะทำให้ผัวไปนะ ก็กินประมาณนี้โอ้ยอร่อยอร่อย อร่อย รู้จะให้พ่อบ้านสิ อร่อยมาก ทำให้ผัวกันเด้อพี่น้อง ไม่ได้ทำให้แฟน โอ้ my god อร่อยมากข้าวก็ไม่ต้องหนามากข้าวกำลังพอดี ดีนะไม่ก็ตัดสินใจทำหมด ของแฟนก็ เขากินแบบนั้นไม่ต้องที่กินแตงก็ต้องฝานบางกว่านี้นะ โอ้แซ่บแซ่บแฟนไม่ชอบต้องชอบนะแม่ แบบนี้ค่ะ เราจะห่อกินเองแล้วแต่จะใส่มากใส่น้อยเนาะ เห็นไหม แค่นี้ก็ได้แล้ว นี่จะเผ็ด ต้องเผ็ดเนาะ ถึงน้ำตำบักหุ่งซะผัว อันนี้ของผัวใช้มือจับได้อยู่ กลัวมันถูกน้ำส้มตำเอาข้างบนดีกว่า สวัสดีค่ะมีไข่ต้มก็ไข่ต้มแค่นี้ละค่ะ Sushi bake อร่อยมากทำครั้งแรก ไม่น่าเชื่อมันทำง่ายเนาะใครทำก็อร่อยอ่ะ เมนูนี้แนะนำเลยค่ะงานเลี้ยงคอนฟุนมาชูนหรือว่า วันเกิด อะไรแบบเนี้ยง่าย <laughs> เป็นเมนูเสริมความเผ็ดไปได้เลยนะกินกับนี่เห็นไหม ใช่ไหมล่ะ เลิศ